สวัสดีค่ะน้องออนนี่ค่ะหรือน้องวันน้องสาวเคียนซาวรรธิดาเพชรชูนะคะ ค่ะ นี่รู้ไหมคืออะไรคือ ยาสีฟันนะคะของดี ค่ะ ยาสีฟันกิฟฟารีน Bamboo Charcoal ค่ะ Sensitive Care Toothpaste นะคะมาดูนะคะคุณสมบัติ อะไรกันบ้างนี่คือยาสีฟันที่น้องออนนี่ใช้เป็นประจำนะคะใช้แล้วหลงรักเลยค่ะของดีมีอยู่จริงนะคะ นี่ค่ะยาสีฟันสามประสิทธิภาพในหนึ่งเดียวนะคะมีส่วนผสมของผงถ่านไม้ไผ่ bamboo charcoal จากประเทศญี่ปุ่นนะคะมีอานุภาพเล็กสามารถทำความสะอาดอย่างล้ำลึกและ ดูดซับ แหล่งที่มาของกลิ่นปากได้ดีทำมาด้วยกับไฮ ไฮเดรเทตค่ะ นี่คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็อ่านขัดข้องนิดหน่อยนะคะการผงขัดอนุละเอียดนะคะจึง เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยขจัดคราบพลักนะคะคราบบนผิวฟันที่เกิดจากบุหรี่ชากาแฟนะคะทำให้ฟันขาวสะอาดโดยไม่ทำลาย ชั้นเคลือบฟันนะคะผสมโพแทสเซียมไนเตรต ช่วยลดอาการเสียวควันนะคะอยากได้ผล เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องร่วมด้วยฟลูออไรด์นะคะป้องกันฟันผุและก็สเตซีห้าสิบช่วยบำรุงเหงือกให้สุขภาพดีและแข็งแรงพร้อมสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดนะคะให้ลมหายใจหอมสดชื่นและยาวนานตลอดวันนะคะ แล้วก็อย่างนึงก็คือปราศจากน้ำตาลนะคะไม่ทำให้ฟันผุนี่แหละค่ะฟันจะได้ขาวนะคะปากจะได้ชมพูนะคะเห็นไหมคะเนี่ยลักษณะ มีรูปชาแล้วก็ รูปบุหรี่นะคะช่วยขจัดกลิ่นปาก ได้ดีนะคะคนโดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่นะคะแล้วก็คราบหินปูน ควันดำนะคะ ค่ะจะทำให้เพื่อนรังเกียจนะคะนี่ค่ะของดีมีอยู่จริงนะคะ เนี่ยค่ะ ไปซื้อได้นะคะที่ศูนย์กิฟฟารีนทั่วประเทศนะคะ บอกว่า นายพานุวัฒน์เพชรชู เป็นผู้แนะนำนะคะรหัสสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองแปดเก้านะคะหรือว่า ท่านไปบอกว่ารหัสนี้แหละค่ะสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองแปดเก้าชื่อนายพานุวัฒน์เพชรชูนะคะเป็นผู้แนะนำให้ท่าน สมัครต่อแล้วก็ท่านได้สิทธิภาษีก็ขั้นแรกก็ เอ่อลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยท่านซื้อของเพียงเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เมื่อท่านซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ท่านได้ปันผลกลับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะ ถ้าสินค้าบริษัทนี้มีมากมายนะคะเครื่องใช้ในครัวเรือนเครื่องใช้ชีวิตประจำวันมีมากมายเต็มไปหมดนะคะน้ำยาล้างจานอะไรครบ ก็ท่านสามารถในหนึ่งเดือนท่านก็ซื้อพ้นแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือตำแหน่ง Bronze Star นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ท่านจะไม่หมดอายุนะคะ ค่าสมัครก็เพียงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ท่านไม่ต้องต่อบัตรใหม่ ท่านก็อยู่ตำแหน่งนั้นก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะคะ แล้วก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะคะ ค่ะไปหาซื้อกันได้นะคะ อย่าพลาดโอกาสของดีๆนะคะ ไปหาซื้อกันใช้กันเลยนะคะ ท่านจะได้รู้และฉันจะได้ชอบ ของดีมีอยู่จริงนะคะ ของบริษัทนี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ช่วยสับตะไคร้ด้วยนะคะ ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจน้องออนนี่และก็ติดตามช่องน้องออนนี่วรรธิดา เพชรชูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ